โอ้เกิดไหมหกสิบวิเอง
อ่าฮะ ว้าว รูรู อุ้ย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 
ถอยไว้ถอยไว้ถอยไว้ถอย
ว้าโอ้โหน้ำแตก
เออไม่ได้
พี่ซ่อนอยู่พี่ซ่อนอยู่
ไปไป
ลูกเหรอ
เอ่อปกติจะมีโอกาสเจอรังเพราะฉะนั้นอย่าไปอยู่นะฮะ กูไป ก็เดี๋ยว
โดนบูมเบอร์
อ่า Boomer มีไหมเนี่ยเล็งหาก่อนเลย อ่ะ
อ้าว กล้องใคร
พังเหมือนมันจะพังแล้ว
คิดว่าเราจะเปิดเทปได้ไหมเปิด footage ได้ไหม
เพราะยังไง นี่มันพัง
เอ้ยตรงนี้ทางที่
Backroom นี่ว่า
เออ แอครูไหน
เนี่ย The Backroom
อ้าว
อย่าอย่าเดินเข้าไปนะเราจะหลงในไหนมันเป็นทางวงกต
โอ้โห แล้วเรากลับดีกว่า
นี่พวกกูโนคิดมาอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย ถูกทางวะเนี่ย
งั้นเราลงมาที่ที่เดิมมันเนี่ย
เนี่ยมา เราอาจจะมี
เหมือนมีเสียงอะไรแตก
ตัวโอ้ shit เกจิเก
ว้าว เฮ้ย